เบาไปครับเบาไปครับเป่าเองอยู่ไหนครับ ไม่มีไม่เป็นไรผมปรับเองก็ได้อ่ะทำทุกอย่างเลยอ่ะ น้าตู้เล่นไหม ฮัลโหลเทส ครับอ่ะประมาณนี้ เรียกว่า <laughs> วันนี้ทำทุกอย่างเลย เราจะนั่งร้องกับหมอตู้ก็คงไม่ได้ด้วยเพราะไมค์อยู่นี่ลำโพง ไงครับดีครับได้ไหม หมอตู้ไหวไหมครับ มีสัญญาณรบกวนจากดาวนาเมกมา อ๋อครับ สายมันสั้น เออแล้วก็ให้ไอ้นี่ร้อง ทำไมไม่ออกอีกแล้ว เหรออันเหรอ อันเหรอ อิ่มกันยัง นี่ร้องใกล้น้องไปไหมเนี่ยทำไมแหม เวทีก็มีนะ เออมันต้องอย่างนี้โต้อย่าปล่อยให้พี่อยู่คนเดียวพี่เขิน มีใครจะขึ้นมาไหม มาเป็นแดนเซอร์ มาไหมเมย์มาไหม ถูก